โครงการทุกท่านนะคะ ทีมสารพันยาจากบ้านนางามนะคะ วันนี้จะมาในกรอน สามสิบเอ็ด ปีอำนาจเจริญ ต่อด้วยศีลห้าแล้วก็กรลาค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
หลายบ้านแล้วบ่มีนะโม ขึ้นโลดมีแต่แค่ก้อนไหวก้อน
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ฟังก่อนท่านทั้งหลายทั้งหญิงและชายที่มาวันนี้ พวกดิฉันขอสวัสดีก่อนเข้าพิธีขอแนะนำตัว คนที่หนึ่งมานิวันที่สองต่อกัน ชื่อสุดใจ จิตตา ที่สามต่อไป ที่สี่นั้นได้ชื่อ ลุนนี คนที่ห้าก็ ยังมีแนะนำอีกที ชื่อสมพร คนที่หกนำมาก่อนอุดมพรเชิญท่านจดจำขอแนะนำเพียงเท่านี้ขอสวัสดี ทุกรูปทุกนาม สารพันบ้านนางามมาในนามความสมัครใจ มา ในนามความสมัครใจ สุขใจและแสนเพลิดเพลินอำนาจเจริญชื่นตาชื่นใจ
อืม เยี่ยม
ผ่านไปและผ่านมานับเป็นเวลาสามสิบเอ็ดปี
อืม
จากวันนั้นจนถึงวันนี้สามสิบเอ็ดปี
แป๊บเดียว
อำนาจเจริญ
แป๊บเดียว สามสิบเอ็ด ปีแล้ว
จากวันสถาปนาวันที่หนึ่งธันวาสามสิบเอ็ดพอดี